อุโมงค์เลยนะครับตรงนี้ โอ้ ใหญ่อลังการมากครับ ใหญ่เท่ากับถนนเลยนะครับ โอ้โห สุดๆ เลยครับ สกายวอล์กเมืองไทย สกายวอล์กนี้ก็จะยาวอยู่ที่ 650 เมตรนะครับ ใช้งบประมาณอยู่ 487,500,000 บาทนะครับทุกคน ป๊าดทิโธ่ ใหญ่อลังการมากครับ โอ้ ตรงนี้บอกเลยว่าวิวสวยมากครับ มีเรือใหญ่ด้วยครับทุกคน อากาศแบบเย็นสบายนะครับทุกคน เพราะว่าอยู่ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยานะครับทุกคน อากาศไม่ร้อนนะครับ มื้อที่บ่าวทองมาถ่ายนี่ก็เป็นวันที่ สบายดี สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวทอง ตอนนี้ทองก็อยู่ที่ BTS นะครับ ตอนนี้บ่าวทองเดินทางมาที่ปากน้ำนะครับ สมุทรปราการนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวทองจะพาท่านผู้ชมไปดูสกายวอล์กนะครับ อยู่ที่ปากน้ำนะครับ เป็นสกายวอล์กอีกจุดหนึ่งนะครับที่สวยงามนะครับ ไปเดี๋ยวบ่าวทองจะพาไปชมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ BTS นะครับ เดินทางมาถึงปากน้ำแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างนะครับ ไปแล้วนะครับ BTS อันนี้ก็จะเป็นหอชมเมืองนะครับ สมุทรปราการนะครับทุกคน โอ้ ตรงนี้มีการก่อสร้างขึ้นมาใหม่นะครับทุกคน ข้างล่างก็จะเป็นถนนสุขุมวิทนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับทุกคน ไปเดี๋ยวบ่าวทองจะพาลงไปชมด้านล่างนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นทางออกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดนี้กันก่อนนะครับทุกคน จุดนี้เขาไม่ทำเชื่อมต่อกันนะครับทุกคน จุดนี้จะไม่เชื่อมต่อกันนะครับดูใกล้ๆนะครับน่าจะ ทำเชื่อมต่อกันนะครับตรงนี้นะครับ ไปแล้วเราจะเดินไปตรงสกายวอล์กอันเดิมนะครับเพราะว่าจุดนี้เขาไม่ได้เชื่อมต่อกันนะครับ นี่นะครับสกายวอล์กที่เราจะ พาท่านผู้ชมมาดูวันนี้นะครับ เดี๋ยวเดินลอด รถรางรถไฟไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาก่อนนะครับสกายวอล์กนี้ก็จะมีความยาวอยู่ที่650 เมตรนะครับ ใช้งบประมาณแบบเยอะมากนะครับ400 กว่าล้านนะครับ487,500,000 บาทนะครับทุกคน หลังคาก็จะเป็นสีเทานะครับ แต่ข้างในจะเป็น โครงสีเขียวนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดนะครับ วิวแชร์ก็จะไปไม่ได้นะครับตรงนี้นะครับ นี่จะเป็นทางออก6นะครับ ไปเดี๋ยวว่าท่องก็จะพาเดินไป จุดชมวิว แม่น้ำเจ้าพระยาก่อนนะครับ พื้นนี่แบบ ถ้าโลนน้ำนี่แบบลื่นมากนะครับ พื้นนะครับ ดูกระเบื้องนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นลิฟต์นะครับ ดูนะครับว่าใช่หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็จะมีทางลงนะครับ แล้วก็มีลิฟต์นะครับทุกคน นี่นะครับบันไดทางลงนะครับ ตรงนี้ก็มีพัดลมนะครับ แต่ไม่ได้เปิดนะครับ ว้าว สวยงามจริงๆครับ รอบด้านข้างก็จะเป็นสแตนเลสนะครับ เป็นราวกันตกนะครับ สวยงามนะครับ เปิดโล่งเลยครับ โอ้ เพิ่นเฮ็ดงามอีหลีพี่น้อง ด้านหน้าก็จะสุดแล้วนะครับ ตรงวิว ชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ จุดชมวิว แถวนี้บ่ได้มาโดนเลยนะครับทุกคน ก็เลยแวะมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้รับชมนะครับ บ่ได้มาโดนแล้ว นี่มีนกด้วยครับทุกคน โอ้ ตรงนี้บอกเลยว่าวิวสวยมากครับ มีเรือใหญ่ด้วยครับทุกคน อากาศแบบเย็นสบายนะครับทุกคน เพราะว่าอยู่ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยานะครับทุกคน อากาศไม่ร้อนนะครับ มื้อที่บ่าวทองมาถ่ายนี่ก็เป็นวันที่ 18 นะครับทุกคน ข้างล่างมีร้าน ขายน้ำนะครับ นี่เลยทุกคน นี่คือบันไดทางลงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นที่ออกกำลังกายนะครับทุกคน นี่ โอ้มีคนมา นั่งเล่นนะครับตรงนี้ นี่นะครับสถานที่ ออกกำลังกายนะครับตอนเย็น ฝั่งนี้ก็จะเป็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เย็นมากแล้วครับตรงนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวบ่าวทองก็จะ เดินไปชมฝั่งนั้นนะครับเดี๋ยวจะตัดภาพไปฝั่งนั้นเลยนะครับ ตรงแยกเลยนะครับ ไป ตอนนี้บ่าวทองก็เดินมาถึงตรงแยกแล้วครับเดี๋ยวเราจะ เดิน ชมฝั่งนี้นะครับทุกคน โอ้ด้านล่างจะเป็นไฟแรงนะครับ ตรงนี้จะเป็น ถนนสุขุมวิทนะครับข้างล่าง ไป จุดนี้น่าจะ เป็นจุดที่กว้างมากนะครับสกายวอล์กตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ก็มีการก่อสร้างนะครับ นี่นะครับโอ้โหตรงนี้กว้างมากครับทุกคน โอ้โหอะไรจะขนาดนี้ครับทุกคน เหมือนอุโมงค์เลยนะครับตรงนี้นะครับ ว้าว ตรงนี้กว้างมากครับ ประมาณ5 เมตรได้นะครับ ตรงนี้โอ้โหสุดยอดมากครับ เหมือนอุโมงค์เลยนะครับตรงนี้ โอ้ ใหญ่อลังการมากครับ ใหญ่เท่ากับ ถนนเลยนะครับ โอ้โหสุดๆเลยครับสกายวอล์กเมืองไทยสกายวอล์กนี้ก็จะยาวอยู่ที่650 เมตรนะครับใช้งบประมาณอยู่ 487,500,000 บาทนะครับทุกคน ฟ้าที่ทุกใหญ่อลังการมากครับ ไปเดี๋ยวว่าท่องจะเดินไป ฝั่ง หอชมเมืองสมุทรปราการนะครับ สุดยอดนะครับฝีมือ การออกแบบของคนไทยนะครับ เพิ่งเคยเห็นนะครับสกายวอล์กใหญ่ขนาดนี้นะครับใหญ่เท่ากับถนนด้านล่างเลยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นหอชมเมืองนะครับ ไปเดี๋ยวเดินกันต่อนะครับ สุดยอดอันนี้พี่น้องเพิ่นสร้างแบบโอ้โหโครงสร้างนี่แบบ หนาแน่นนะครับ ใช้งานได้ หลายร้อยปีนะครับดูจากโครงสร้างนี่นะครับแบบมาตรฐานมากแล้วครับ เดี๋ยวบ่าวทองจะ ลงมาดูฝั่งนี้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวค่อยเดินไปฝั่ง thong samut ปราการนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันก่อนนะครับ ตรงนี้มีบันไดเลื่อนด้วยนะครับ โอ้มีบันไดเลื่อนด้วยครับทุกคน ไปเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างนะครับ ตอนนี้ก็ลงมาด้านล่างแล้วนะครับ สำนักงานสมุทรปราการ นี่นะครับ ทางขึ้นตรงนี้จะมีบันไดเลื่อนนะครับ ตอนนี้บ่าวทองก็มายืนอยู่ที่ตรงกลางนะครับ ตรงกลางถนนนะครับ ตรงเกาะกลางถนนนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านล่างครับทุกคน โอ้โห นี่นะครับ ตรงที่ใหญ่ๆนะครับ ที่เราเดินมานะครับ ดูข้างล่างไม่ค่อยใหญ่นะครับ แต่ ดูด้านบนนี่แบบโอ้โห ใหญ่มากนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนแล้วก็ เดินไปฝั่ง thong samut ปราการนะครับ ไปเดี๋ยวรอบนี้เราจะ มาเดินไป thong samut ปราการนะครับ ตรงนี้จะเป็นตรงที่ใหญ่ๆนะครับ ที่เราเดินมานะครับทุกคน ปาติโต สุดยอดอะไรพี่น้องสกายวอล์กเมืองไทย สุดอลังการจริงๆ ไปเดี๋ยวเดินฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ฝั่งหอสมุดปราการนะครับ โอ้ด้านหน้าก็จะมีคนทำความสะอาดอยู่นะครับ เขาทำความสะอาดอยู่นะครับ ด้านหน้านะครับ ไม่อยากไปนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับทุกคน โค้งด้านหน้าก็จะเชื่อมต่อกับ หอสมุด เมืองสมุทรปราการแล้วนะครับ ปล่อยให้เขาทำความสะอาดนะครับ ตรงนี้ใหญ่มากนะครับ ไปเดี๋ยวเดินไปชมอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองไปดู ข้างล่างนะครับ ว่าจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวจะไป ยืนดูตรงป้ายรถเมล์นะครับBTS มานะครับ สุดๆเลยครับสกายวอล์กตรงนี้ ตอนนี้ว่าท่องกาลงมาอยู่ ด้านล่างนะครับรู โครงสร้างนะครับ หนาแน่นจริงๆครับ โครงสร้างแบบ มาตรฐานมากนะครับ ใช้งานได้ หลายร้อยปีนะครับดูจากโครงสร้างนะครับ อันนี้คือ มุมด้านล่างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูด้านบนอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้บ่าวทองกากลับขึ้นมา ด้านบนนะครับ สุดยอดจริงๆครับ ฝีมือของคนไทยนะครับ สวยงามอลังการตานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคน แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้บ่าวทองกา ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้ว เจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าจะ ไปถ่ายที่ไหนนะครับ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ